ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ แหมมารอบสองครับวันนี้ครับ รอบแรกภารกิจไม่สำเร็จครับ แมวมาด้วยครับก็เลย ต้องกลับครับพาซูซี่ เดินกลับบ้านครับวันนี้มาใหม่ครับ อากาศดีแล้วครับวันนี้ครับ อากาศดีลมก็ดีครับวันนี้ครับก็เลยเอาว่าวตัวนี้มา แก้มือใหม่ครับ สนูไม่ ไม่จืดจานครับคราวที่แล้วครับเพราะลมเบาครับ โอ้โหลองมาปล่อยอีกทีครับจะเป็นยังไงครับ ลมดีแล้วครับวันนี้ครับ ลมดีแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่ต้องลมอย่างนี้ครับพอดีครับ ลมจะเป็นครับลม อากาศจะเป็นยังไงครับถ้าเจอลมแรงครับว่าวตัวนี้ครับ คือยังไม่เคยเจอลมแรงครับ เจอแต่ลมแบบธรรมดาครับ <laughs> เจอลมแรงแล้วครับวันนี้ครับ โอ้สนูดังดีครับ มีหมุนมีหมุนครับ มีหมุนมีหมุนมีเอียง มีหมุนมีเอียงครับ โอ้โหเข้าลมเข้ากล้องเต็มๆครับ มีหมุนมีเอียงครับแหม โอ้โหลมเข้ากล้องเต็มๆครับ <laughs> มีหมุนมีเอียงครับแหมเนี่ยต้องเจอลมอย่างนี้ครับว้าว เจอลมเบาๆก็เอ๊ะขึ้นได้อยู่ ถ้าเจอลมแรงหน่อยก็ ไม่ไหวครับ แหมบรรยากาศดีครับวันนี้ โอ้ อ้าวหมุนแล้วครับ โอ้โหหมุนครับอีหมุน โอ้ไม่รอดครับ แหมเจอลมแรงไม่รอดครับ ว้าวยังไม่รอดเลยครับว่าวตัวนี้ครับ แหมต้องเจออย่างนี้ครับ แหมถึงจะรู้ว่าเออว่าวขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวลมแรงไม่รอดครับว่าวตัวนี้ครับ อาจจะปล่อยเชือกสั้นลงหน่อยครับ เดี๋ยวขยับขยับคันธนูขึ้นสักหน่อยครับ น่าจะ ได้แล้วลมแรงครับ ไปแล้วครับ แรงลมกระชากนะครับ แม่ เจอลมแรงยังหมุนลงครับ เออขึ้นดีเลยมันขึ้นไม่ดีก็ต้อง เจอลมแรงก่อนครับว่าว ถ้าลมแรง ผ่านได้ก็แสดงว่าผ่านครับโอ้เครื่องบินครับ เครื่องบินเครื่องบิน เออ <laughs> หมุนลงครับเมื่อกี้เจอลมกระชากมาครับ เออว่าจะได้รอดไม่จะได้นานเท่าไหร่ครับ ก็มีคนมาเล่นตรงนี้ครับวันนี้เป็น Bank Holiday ครับ Bank Holiday วันหยุดของฝรั่งครับวันนี้วันจันทร์ครับ ก็เลยมีเด็กมีอะไรมาเล่น วิบากครับแถวนี้ครับ นี่ครับมีแต่รอยวิบากนั้นเมื่อเช้านะแต่เมื่อเช้านี่ครับ หรือว่าเมื่อกี้นี่ครับ น่าจะไปเล่นที่อื่นแล้วคงไม่กลับมาที่นี่ครับ โน่นในเท้าครับ อะไรเหลืองๆครับโน่นครับเป็นฟาร์ม เป็นอะไรเป็นสวนอะไรดอกไม้ดอกเหลืองๆครับไม่แน่ใจว่าอะไรครับ ดอกเหลืองๆดอกที่เขาทำน้ำมันครับ อ่า อ่า ก็ปลูกไว้ตรงนี้นะครับปลูกไว้ตรงที่ อ่าที่ จุดชมวิวนี่นะครับ เจอลมเบาแล้วครับ เอาเชือกหนึ่งจุดห้ามิลมาครับวันนี้ครับ เชือกแดงครับ นี่ครับ โอ้ เจอลมแรงก็เมื่อกี้ลงเลยหมุนลงครับ ลมเบาแล้วครับวันนี้ ลมเบาแล้วเมื่อกี้เจอลมแรงมาหมุน ลงครับ เออ โอ้ จันครับ ลมเบาแล้วครับเมื่อกี้ลมยังแรงอยู่ครับอาจจะลมมาแบบเป็นพักๆครับ นี่ก็ อากาศดีครับวันนี้ครับ โอ้โห <laughs> หมุนครับหมุนลงครับเมื่อกี้นี้เดี๋ยวลมแรงครับ ปล่อยเชือกสั้นครับ ไม่นิ่งแล้วครับว่าวตัวนี้ครับ โอ้ขึ้นจันทร์มากครับ เข้าดวงอาทิตย์แล้วครับ ลมเบาแล้วครับเมื่อกี้ยังลมแรงอยู่ครับ เดี๋ยวก็มาครับลมครับ มันมามาเป็นพักๆครับ ว้าวมาลองสนุกครับวันนี้ครับ เสียงจะเร็วๆหน่อยครับสนุกวันนี้เล็กๆหน่อยครับ เสียงอย่างนี้วัยรุ่นชอบครับ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ชอบครับมันแสบหูครับ โอ้เข้าดวงอาทิตย์เลยครับ หมุนแล้วครับ เจอลมแรงแล้วครับ เจอลมแรงแล้ว รอดไม่รอด รอดไม่รอดครับว้าว แหมต้องเจอลมแรงอย่างนี้ครับว้าวตัวนี้ครับ เจอแต่ลมเบาๆมาสองครั้งแล้วครับ หลังจากที่ปรับใหม่ก็ไม่เคยเจอลมแรงครับเจอแต่ลมเบาสองครั้งแล้ว โอ้เข้าดวงอาทิตย์ครับโทษทีครับ เข้าจริงๆครับ คืนนี้ก็มีบอลครับคืนนี้ครับ เอเวอร์ตันกับเลสเตอร์นะน่าจะเป็นเอเวอร์ตันกับเลสเตอร์ อ่าทีมนี้ตกชั้นเหมือนกันครับเอาครับเจอลมแรงครับ รอดไม่รอด ลมแรงมาอีกครั้งครับ ดูลั่นเป็นลั่นครับ หลังจากไม่ได้เจอลมแรงมาสองครั้งครับ ตอนนี้เจอลมแรงสักทีครับสะใจครับ เอาหมุนหมุน หมุน โอ้โหไม่รอดครับ ยังลงครับไม่รอด แหมลงเดียวว่า หักครับ แหมยิงลงไม่รอดเฉยครับ อาจจะปล่อยเชือกสั้นเกินครับ โอ้แถวนี้ขุดอะไรครับ ต้องรีบครับเผื่อคนมา แหม ไม่รอดครับ โดนตุ๊บสองครั้งแล้วครับ เจอลมแรงเข้าให้ เจออย่างนี้ครับว่าวครับ ถึงจะผ่าน โอ้ ไม่ได้ครับ ปล่อย เข่าไม่ได้ครับ หัวไม่หักแน่ครับว่าวตัวนี้ เอามาตีครับ ครับ ครับ โอ้เจอลมแรงครับ <laughs> เจอลมแรงครับ โอ้นะครับ <laughs> เจอลมแรงครับวันนี้ครับ แหมครับ สะใจเลยครับวันนี้ครับเจอลมแรง ลมแรงลมกระชากครับ อากาศดีครับวันนี้อากาศอุ่นครับ คน สนามฟุตบอลและคนน่าจะเต็มครับวันนี้ครับ ก็เด็กๆก็จะออกมาเล่นฟุตบอลกันครับวันนี้ครับ ไปไหนวะโอ้โหนู่น มาแล้วครับ ลมกระชากครับ ลมกระชากแล้วก็ไปทั่วครับ โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แต่ว่ามาลองลมครับลมกระชากลมดีมากครับแต่กระชากหน่อยครับวันนี้ครับ แม่สนุกก็ รสสะใจครับ ชมบรรยากาศอากาศดีมากครับวันนี้สิบสามองศาครับสิบสาม สิบสี่องศาแล้วครับ อุ่นครับ แดดนี่อุ่นเลยครับแดดมานี่ครับ ลมก็ดีอากาศก็ดีแดดก็ดีครับวันนี้มีครบทุกอย่างครับ ไม่หนาวเลยครับอุ่น อุ่นสบายเลยครับอาบแดดสบายเลยครับวันนี้ครับ ดูนะครับว่าวเรา โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเอาว่าวมาทดสอบสโนว์ครับ อ่า เกิดลมแรงแล้วครับว่าวตัวนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับช่องอุดมศิริโยเค พาเล่นว่าวในต่างแดนครับผม กราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผู้ติดตามทุกท่านครับและครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกท่านครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ